สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เอาเวลาตอนไหนไปจีบกัน ไปแอบคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทั้งทั้งที่เขาก็อยู่กับเราตลอด เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวของคุณผู้หญิงหลายคน เมื่อจับได้ว่าแฟนนอกใจไปมีคนอื่น คำถามที่ไม่มีใครตอบ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ช่วงเวลาที่ผู้ชายจะใช้เพื่อนอกใจคุณ นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน หากคุณรู้ทันผู้ชายจะได้เตรียมรับมือกันทันตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง ตอนไปเที่ยวกับเพื่อน เวลาที่คุณผู้ชายออกไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันในหมู่เพื่อนฝูง โดยไร้เงาของเหล่าบรรดาเมียเมียก็เหมือนกับการปล่อยเสือเข้าป่าครับ ถือเป็นช่วงเวลายอดฮิตที่พวกเขาจะใช้เพื่อนอกใจและนอกกายคุณ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราว หรือบางคนก็ซื้อกินไม่ได้ผูกพันทางใจ หากเขารู้จักป้องกัน และคุณก็ใจกว้างพอ ก็ถือว่ามีคนมาช่วยทำการบ้านก็แล้วกันครับ ข้อที่สอง ตอนไปทำงาน เคยได้ยินไหมครับว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด ผู้ชายกับผู้หญิงทำงานด้วยกัน ใกล้ชิดกันทุกวันก็เหมือนน้ำมันใกล้ไฟ จุดติดง่ายนิดเดียว ยิ่งถ้าผู้หญิงก็ขี้อ่อย ผู้ชายก็ขี้หยอด เล่นด้วยกันทั้งคู่ จนหลงลืมคำว่าศีลธรรมละก็ เสร็จทุกรายล่ะครับ ข้อที่สาม ตอนอยู่คนเดียว ถึงจะเป็นแฟนกัน หรือแม้แต่แต่งงานอยู่กินกันแล้ว ก็ไม่ได้ตัวติดกันตลอด เพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ ต้องมีวันที่ห่างกันบ้าง และช่วงที่ห่างกันนี่แหละสำหรับผู้ชายบางคนถือได้ว่าเป็นช่วงนาทีทองเลยทีเดียว แฟนไม่อยู่ก็จะเงาเงาหน่อย ต้องหาคนคุย ยิ่งสมัยนี้หาง่าย แค่ปลายนิ้ว ความสัมพันธ์แบบนี้น่าหวั่นใจครับ แม้จะเริ่มต้นจากการคุยเล่นๆ แก้เหงา แต่ถ้าบ่อยเข้าอาจจะกลายเป็นความชอบในสักวันหนึ่งครับ ข้อที่สี่ ตอนทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับแฟนแทนที่จะหาวิธีมาง้อหรือปรับความเข้าใจกัน แต่ผู้ชายบางคนกลับใช้เป็นเหตุผลในการนอกใจ ประชดชีวิตรักด้วยการไปคุยกับคนอื่น ปรับทุกข์กันไป ปรับทุกข์กันมา เล่าข้อเสียของแฟนให้ใครอีกคนฟัง เกิดการเปรียบเทียบและนำไปสู่การนอกใจได้ครับ ข้อที่ห้า ทุกครั้งที่มีโอกาส เรื่องนอกใจมันอยู่ในนิสัยส่วนตัวของแต่ละบุคคลครับ บางคนมีโอกาสแค่ไหนก็ไม่ทำ บางคนก็พยายามหาโอกาสที่จะทำอยู่ตลอด และคุณคงไม่สามารถไปนั่งเฝ้า เอาโซ่ล่ามเขาไว้กับคุณได้ตลอด ขังได้แค่ตัว แต่หัวใจยังเป็นของเขา หากคนจะนอกใจไม่ว่าเวลาไหนเขาก็ทำได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ช่วงเวลาที่ผู้ชายจะใช้เพื่อนอกใจคุณ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา สิ่งที่ควรทำเมื่อรู้ว่าแฟนนอกใจ ไม่ใช่การหาคำตอบว่าเขาไปจีบไปรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ควรจะเป็นการทำใจแล้วกลับมารักตัวเอง สิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ควรหวงเอาไว้กันหรอกครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ